พระกษัตริย์จักรีวงศ์องค์ที่10ดุจน้ำทิพย์ฟ้าประทานผ่านสวรรค์ พระบารมีเป็นเอก อเนกอนันต์ จอมราชันทิบดีเป็นสีไทย ขอพระองค์ทรงเดชปกเกศลาด ขอพระบาทเป็นมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ ขอพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมน้ำใจ พระสกนิกรถวายชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายกมลเรียงไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดจันทบุรี คณะผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรี